สวัสดีทุกคนคลิปนี้ค่ะพาทุกคนมารับของฟรีอันนี้ค่ะ เป็น Limited UGC นะคะ ทรงผมน่ารักมากๆเลยค่ะ แจกทั้งหมดนะคะ เจ็ดพัน ชิ้นด้วยกันนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการใส่นะคะ ใส่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ โดยสำหรับแบบนะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะมีชื่อว่า Trendy Avatar Outfit ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะทุกคนมันจะเป็น egg hunt ค่ะ คือเรานะคะก็จะต้องวิ่งนะคะ หาหาเป็นไข่ใน map ให้เจอค่ะ หากว่าเราเจอไข่นะคะ ก็สามารถกดไปที่ไข่นะคะ แล้วก็ไปรับของฟรีกันค่ะ โดยอีเวนต์นี้นะคะจะเริ่มตอน เจ็ดโมงเช้าของวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ ก็รีบเข้ามานะคะ แล้วก็มารับของฟรีกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัว map นั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางตัว map นี้นะคะเขาเคยแจกของฟรีมาแล้วนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็เคยเล่นเกมเป็น egg hunt นะคะ แล้วก็เจอเจ้าตัวไข่นะคะ เขาจะอยู่บริเวณแบบไม่ได้อยู่ตรงใกล้ๆกับหุ่นคนนะคะ แต่จะอยู่แบบว่าเอ่อบริเวณที่มันเป็นพื้นสีเขียวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ไกลๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องตามหานะคะ map เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างนะคะ ทุกคนเราก็ต้องตามหาให้เจอนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงนี้นะยังไงเดี๋ยวก็ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ